ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะก็มาวิเคราะห์เหรียญขุดกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเช้านี้นะมีข่าวดีก็คือคาสปานะครับพุ่งกระฉูดไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนๆก็มาดูกราฟคาสปากันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็กาวไว้เลยนะว่าเจอกันที่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด ก่อนนะครับ ตีด้วยเป้าอันนี้นะครับ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เป้านี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ time ตัว time cycle ที่ผมพยายามตีขึ้นมาเนาะก็เรียกว่าถึงแล้วนะ อาจจะรอปิดแท่งพรุ่งนี้เช้าแล้วก็รอดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวย่อย time frame ไปดูนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันยังกระฉูดอยู่เลยนะครับ พอดีเมื่อเช้านี้นะผมเนี่ยก็ได้วาง alert ไว้แถวประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประมาณนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ทีนี้มันไปชนแล้วมันก็มีการย่อนะ เกิดเป็นแท่งแดงอันนี้นะ ผมก็หวั่นใจนะว่าเฮ้ย มันชนเส้นเขียวอันนี้แล้วนะครับ ตอนนั้นเบอร์เบอร์เนาะเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะเพราะว่าเส้นเขียวเนี่ยจริงๆมันรอปิดแท่งวันนะครับ แต่ว่ามันตีแบบคร่าวๆมานะ ก็จะใกล้เคียงนี้นะ พอชนปุ๊บเกิดแท่งแดงผมก็ใจสั่นนะ ขายหมูไปเรียบร้อยนะครับในเช้านี้นะครับ พอเนี่ยเจ็ดโมงเช้าปิดแท่งนะครับ มันขึ้นต่อนะ ตอนนี้เนี่ยก็ที่ผมคิดไว้นะในแผนเก่าๆที่เคยวางกันไว้เนี่ยก็คิดว่าอยู่ในโซนนี้เนี่ยมันเป็นเป้าใหญ่ของคนที่ตีชุดนี้มา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ยน่าจะต้องมีคน take profit นะครับ พอชน ศูนย์จุดศูนย์แปด เรียบร้อยนะครับราคาจะวิ่งต่อไปอีกสักช่วงหนึ่งแล้วก็น่าจะมีการทุบลงนะครับ ผมจะขายเหรียญบางส่วนออกมานะครับ แล้วก็เอามาดักซื้อแถวๆสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด โซนๆนี้นะที่ตามแผนของเรานะครับ ใน Time Frame Day เนี่ยก็ยังไม่มีทรงของคำว่า Divergence ให้เห็นเลยนะครับ ก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกำลังแทงหน่อขึ้นมานะครับ เป็นคลื่นลูกที่หนึ่งอยู่เลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองไปรีวิวดูนะครับคลื่นลูกที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยในโซนตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนเส้นเขียวๆที่ผมเคยตีไว้ในรอบที่แล้วเนี่ยมักจะมีอาการแบบ correction เป็น เอ บี ซี นะครับเพื่อนๆลองดูตรงนี้กันนะครับ ถ้าเกิดเห็นแท่งแดงใน time frame day นะปิดแดงแล้วก็แดงเรื่อยๆมีเขียวกลับมาบ้างเนี่ยให้นึกถึง เอ บี ซี อย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นหงอนนะเป็นเคียวอ่ะลงมาอย่างเงี้ยนะครับ correction เป็น flat แต่ว่าตัวขา C เนี่ยดูมันค่อนข้างลึกประมาณนี้เนาะ คล้ายๆโซนตรงนี้นะ A B C อ่ะโซนพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเข้าซื้อกันนะครับ แต่ทีเนี้ยก็ลองดูนะ อ่าว่าในโซนนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับ A B C อ่าประมาณนี้นะก็ไอเดียของผมก็คือตรงนี้ A B C อ่าหล่นลงมาสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ส่วนโซนนี้เดี๋ยวจะลองกดดูสักทีหนึ่งนะครับโอเคแผนของ Kaspa จะประมาณนี้นะครับมาดูใน Dynex Coin กันนะครับ Dynex Coin เนี่ยก็ ยึกยึกยักยักนะครับไม่ผ่านหนึ่งดอลลาร์สักทีนะครับทีนี้ชาวบ้านเขาก็ขึ้นกันไปเยอะแล้วนะครับ Dynex เนี่ยกำลังสร้างฐานอยู่กำลังคิดอยู่ว่านะครับตัว Dynex Coin เนี่ยมันกำลังเลือกทางหรือมันทำทรงอะไรสักอย่างนึงอยู่หรือเปล่าเพราะว่าอารมณ์ประมาณว่าถ้ามันจะขึ้นจริงๆมันควรจะต้องแบบพุ่งกระฉูดขึ้นไปได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจบขึ้นแล้วจริงๆทีเนี้ยอารมณ์ความพุ่งเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คือพุ่งขึ้นไปตอนนี้อาจจะทำเป็น จินตนาการแบบนี้ดีกว่านะขึ้นไปตรงนี้ขึ้นหนึ่ง sideway ออกข้างขึ้นสองตรงชุดย่อยตรงนี้เนี่ยใช้เวลาสักหน่อยนะแล้วก็รอที่จะขึ้นไปนะทะยานขึ้นไปแต่ว่าในตอนนี้นะดูแล้วแบบมันดูเหนื่อยๆพิกลพิกลนะครับ มาย่อยดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับว่ามันเสียทรงรูปแบบการขึ้นแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีทรงที่มันเสียอะไรเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าเพื่อนๆจะ ลองดูนะว่า โซนไหนเป็นแนวรับเนี่ยผมว่าเส้นนี้นะน่าสนใจนะครับว่าเออถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยอาจจะต้องออกมาพักก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะรูดลงมามารับอยู่แถวๆโซน ศูนย์จุดแปดห้า นะครับถ้าเกิดมันหลุดศูนย์ เรียกว่าถ้ามันยืนดีกว่านะยืนเหนือ ศูนย์จุดเก้า ได้เรื่อยๆนะครับก็ยังไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ามันเริ่มหลุดลงมานะ ก็อันนี้น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับว่าเอ๊คลื่นตรงนี้มันยังไม่จบหรือเปล่านะครับการ correction ลงมาในในรอบที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นแค่กลุ่มของคลื่น A นะครับแล้วก็ทำคลื่น B อยู่นะครับตรงนี้ A แล้วก็ A B C ตรงนี้ อาจจะกลายเป็นแค่คลื่น B ใหญ่นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวอาจจะมีซิกแซกหล่นลงมาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นรูปแบบนั้นหรือเปล่าแต่ผมก็ยังอินอินอยู่นะว่าตรงนี้เอาขึ้นต่ออีกสักดอกหนึ่งไปใกล้ๆ high แล้วค่อยชะลูดลงมาเนี่ยน่าจะสวยกว่านะครับอันนี้นะถือว่าก้ำกึ่งมากๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทิ้งตัวแบบรุนแรงนะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมันลงมามีขาหนึ่งลงมาแถว ศูนย์จุดหก แล้วก็ดึงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคล้ายๆโซนตรงนี้เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะก็ใครที่ขายเป็น ยู เอส ดี ที มันรอไว้เนี่ยตัวเหรียญนี้น่าสนใจมากๆนะครับหรือใครเป็นสายขุดนะครับก็ขุดรอเก็บไว้ก่อนได้นะผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมีน่าจะวิ่งไปได้อยู่นะครับหรือบางทีนะครับมันอาจจะทำทรงเป็น A B C D ขึ้นขึ้น D แล้วลง E ตรงนี้นะครับคล้ายๆ Kaspa อ่าตรงนี้นะครับก็คือ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่า A B C D แล้วก็เป็น E ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นนะถ้าเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยก็ คล้ายๆกันนะผมว่ากำลังทำทรงกันอยู่นะทรงยังแบด <laughs> แผนเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่ามันขึ้นแล้วมันมีอาการยังไงนะครับไอตัว Dynex Coin นะครับอ่า RXD นะครับ RXD เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาเป็นคล้ายๆที่เราวางแผนกันไว้นะครับก็คือมันพุ่งขึ้นไปเนาะในโซน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า เรียบร้อยนะครับก็ ทำเป็นกรอบสามเหลี่ยม sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังมองอยู่นะว่าถ้าเกิดวัดเป้าชุดนี้เนี่ย A B นะครับ แล้วก็ A B C ในโซนนี้เนี่ยเป้าที่จะไปถึงเนี่ยน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสามสี่ นะครับ ก็เป็นเลขสวยเลยนะครับ ก็แต่ว่ารอมันย่อก่อนสักหนึ่งจังหวะ แล้วก็ค่อยเข้าก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยรอดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเกิด มีอาการแบบว่า Sto ลงมาจิ้มนะครับ ในโซนต่ำเนี่ยก็ลองทยอยเข้ากดดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันค่อยๆ sideway down ลงมานะปื๊บตรงเนี้ยจุดเนี้ยน่าสนใจนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะลงมาให้เราหรือเปล่านะอ่ะจุดนี้เนี่ยมันก็ยังเหมือนยังไม่ได้ขึ้นไปสุดของมันนะ อาจจะมีอีกแท่งสุดแล้วก็หล่นลงมานะครับ ประมาณนี้เนาะ RXD เนี่ยก็เป็นแนว up trend ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดู Ergo กันนะครับ Ergo เนี่ยทำทรงคล้ายๆ Dynex Coin นะครับ แต่ว่ามันเรียกว่าตัวเนี้ยผมมองว่าเป็นเป็นคลื่น A B C อย่างนี้นะครับ retracement ลงมาเนี่ยเป็น retracement ของตัว คลื่นชุดแรกนะ ที่จุดพุขึ้นไปเบรกหัวตรงนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันดูนิดนึงนะว่าใน time frame day นะครับ ตัว Sto มันจะลงมาด้านล่างแล้วเนี่ย มันจะสามารถยืนได้หรือเปล่านะครับ ตัวชุดนี้ก็มีความรุนแรงในการทุบนะครับ ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ดูแล้วค่อนข้าง มึนงงเลยนะครับ ถ้าตรงนี้นับเป็นคลื่นหนึ่งหนึ่งขึ้นไปนะ A B C ตรงนี้ มีสิทธิ์นะครับ ที่จะหล่นลงมาได้ลึกถึง หลุดหนึ่งดอลนะครับ ตัวนี้ ก็รอดูกันนะครับว่าตอนที่มันลงมา จิ้มเรียบร้อยเนี่ย มันยืนไหวหรือเปล่านะครับอันนี้นะ question อยู่นะว่ามันจบคลื่นแล้วจริงๆไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันดูแบบการเหมือนยังไงก็ไม่รู้อะมันดูตุยตุยทำแม่งทำแม่งนะครับเพื่อนๆก็ผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นคล้ายๆในชุดนี้ครับ เป็นชุดคลื่น correction A B C อย่างนี้หรือเปล่ากำลังคิดอยู่นะว่า เดี๋ยวถ้ามันฉีกขึ้นไปในหนึ่ง loop นี้เนี่ย อาจจะต้อง เออออกมายืนพักผ่อนก่อนดีกว่า <laughs> ตัว Ergo นะ มันดูแบบเอ๊ะมันจบคลื่นแล้วจริงเหรอวะเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวรอดู confirm สัญญาณ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆ confirm ด้วยตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิด Sto ลงมาต่ำแล้วก็ราคารูดลงมาอีกเล็กน้อย ตอนจังหวะพลิกขึ้นนะครับ ตัด trend line ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย หรือ ตัดยอด break high หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็น่าสนใจว่ามันจะกลายเป็นขาขึ้นไปแบบทะลุทะลวงเลยนะครับ อันนี้นะ ยังแบบรอดูนะครับของ Ergo โอเค ETC นะครับ ETC เนี่ยก็ ราคาชะลูดเริ่มชะลูดลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เรียกว่าคล้ายๆที่ผมว่าไปในคลิปที่แล้วนะ มันมีความพุ่งกระฉูดพุ่งแบบเป็นเสาธงขึ้นไปนะครับ แต่ยิ่งมันพุ่งขึ้นแรงนะครับ retracement มันก็จะร่วงลงมาแรงเสมอนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่ายังขึ้นต่อได้นะ ก็เรียกว่าน่าจะดูดไปหา trend line นะอ่าตัว Sto ใน time frame week นะขึ้นไปแตะในโซน overbought เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะค้างอยู่ในโซนบนเนี่ยได้สักช่วงหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมี sideway up ขึ้นไปนะครับเนี่ยคล้ายๆกลุ่มก้อนตรงนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับ ผมว่ามีอาการใกล้เคียงกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ LTC นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีอาการแบบหดลงมานะครับ ตัว RSI เนี่ยตัด cross ลงมานะขึ้นสัญญาณ sell ใน time frame day นะครับ ก็ถ้าใครมีของอยู่ก็ทยอยรินขายบางส่วนก็ได้นะครับ แต่ว่าพวกนี้นะมันมันเป็นสัญญาณที่เรียกว่ามันเป็นแค่ indicator นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้หลุด trend line อะไรแบบชัดเจนนะบางทีเนี่ยมันจะดีดต่อได้เนี่ยครับ ขึ้น sell แล้ว sell อีก sell sell กัน sell กันกระหน่ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นแค่ชุดแรกนะที่ขึ้น sell ก็แต่มันก็ยังไว้ใจไม่ได้นะอ่ะก็ดูหลาย ๆ อย่างประกอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าอาจจะมีลูดลงมากลับมาที่เดิม มาให้เราซื้ออีกทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นกลับไปใหม่นะคล้าย ๆ ในทรงนี้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวรออัปเดตดูกันอีกทีหนึ่งแต่ผมเชื่อว่านะครับตัวนี้เนี่ย อนาคตอนาคตไกลนะเป็นเหรียญขุดด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีคนขุดเยอะนะครับ ยังไงเขาต้องทำราคากันขึ้นไปใหม่ ผมเชื่อว่างั้นนะครับ ตัวนี้มีหวังแน่นอนนะที่จะ ทะลุขึ้นไปในรอบนี้เนี่ยก็ยังกาวไว้นะแถวประมาณสักหลักร้อยดอลเลยนะครั้งนี้แล้วไปสี่ร้อยมาแล้วนะครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องไปถึงสักอ่ะหลักพันเลยดีกว่านะผมยังลุ้นกาวๆไว้เก้าร้อยถึงหนึ่งพันดอลนะ LTC นะครับไม่รู้ว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่านะครับ ต่อมานะ Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยเพิ่งอัพคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็ เอ่อ ขึ้นสัญญาณ sell ครั้งที่สองใน Time Frame Day นะครับ เรียกว่าตัวนี้นะครับก็ต้องรอพิสูจน์ตัวเองนะ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผมอะรอสัญญาณ Time Frame Week หล่นลงมานะครับ ในคลื่น loop ใหญ่นะครับ หรือ Time Frame Day เนี่ยลงมาจิ้มในโซนล่างก่อนนะครับ ค่อยกด buy ซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยในโซนประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หก หรืออะไรแถวๆนี้นะครับ แล้วรอดีดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะรอสัญญาณดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราวัดเป็นชุด retracement นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครจะมาดักซื้อนะผมแนะนำเป็นเป้า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ หรือ ศูนย์จุดห้า โซนๆนี้นะ น่าสนใจเลยนะครับ ตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปแล้วนะ ก็รอบที่แล้วมันลงมาจิ้ม ศูนย์จุดห้า หนึ่งครั้งนะครับ รอบนี้นะ วัดเป็นชุดใหญ่ขึ้นไปนะ ก็ ศูนย์จุดห้า จะอยู่แถวแถวโซนฐานเดิมนี่แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นแค่ขึ้นไปทำ connection A B C นะครับ มันมีสิทธิ์นะที่จะหล่นกลับลงมาในโซนเป้าตรงนี้ได้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ หกหกแปด นะครับ เราก็มาลุ้นดูนะว่าราคาถึงหรือเปล่านะ ก็ลองกด buy ไว้ก่อน หรือบางทีมัน retest ลงมา ศูนย์จุดหก เลยนะ มันแจกโชคนะ หล่นลงมาตรงนี้ให้ก่อน ก็มารอกด buy แถวนี้ก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องตั้งไว้สักสองราคานะในมุมผมนะครับ ถ้าเกิดใครจะ ยังไม่มีของหรืออยากจะซื้อเพิ่มนะครับ แต่ถ้าไปไล่ราคาในโซนบนเนี่ย ผมก็กลัวนะหวั่นใจเล็กๆนะครับว่า เอ๊ะ ตรงนี้นับเป็น divergence ไหมนะ ถ้ามันเป็น divergence เนี่ย มันก็เป็นสัญญาณที่น่าจะรูดลงมานะ อันนี้ก็อาจจะเป็นรูดรอบเล็ก แล้วก็อาจจะมีขึ้นกระเด้งกระเด้งกระดอนต่อนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดูความเสี่ยงกันนะครับ ว่าเพื่อนๆยอมขาดทุนได้สักเท่าไหร่นะครับ โอเค บิตคอยน์นะครับ ภาพของ บิทคอยน์ ในตอนนี้เนี่ย ผมมองว่านะครับ มันสามารถขึ้นต่อได้อีกสักหนึ่ง loop นะครับ แต่ว่าก็ก่อนที่มันจะขึ้นไปในรอบรอบใหญ่เนี่ย ผมว่ามันต้องย่อก่อนนะครับ ก็คือที่จินตนาการไว้นะครับ ในโซนโซนนี้เนี่ย มันอ่าถ้ามัน sideway นะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ได้นะครับ แต่มันจะต้องมีขาสักหนึ่งขานะที่ตัว time frame day นะครับ ฉีกลงมาตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะ ลองสังเกตอาการในกลุ่มลูกคลื่นตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้เรากำลังอยู่เหมือนเหมือนในโซนตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือราคาเนี่ยขึ้นไปทำ high ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีทุบนะครับ ซึ่งเพื่อนๆรอดูนะว่ามันจะทุบแล้วหลุด สามหมื่นสามหรือเปล่า ถ้าหลุดสามหมื่นสามดูไม่ค่อยจะดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอตัวใหญ่นะครับ ทีนี้ก็อาจจะมาดักแถวสักสามหมื่นสี่เล่นเด้งขึ้นบนก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่ามันยังไม่จบขึ้นนะ แล้วก็มันอาจจะ sideway นะครับ สร้างฐานอยู่ในกรอบโซนโซนนี้ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นกลับไปนะครับ อันนี้ที่ผมคิดไว้นะ ซึ่งมันจะมีขา A ขาหนึ่งนะที่ retest หล่นลงมาค่อนข้างลึก แล้วก็เด้งขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยก็สวยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะบินต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ดูแล้วในกลุ่มเหรียญคริปโตเนี่ย ทุกๆตัวมันก็จะมองเป็นขาขึ้นไปหมดนะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะ ในโซนขาขึ้นเนี่ย มันเป็นขึ้นอาจจะเป็นคลื่นลูกแรกนะครับ จากการที่มันตกลงมาอย่างหนักนะครับ ซึ่งไปรีวิวดูเนี่ย แต่ละเหรียญหรือว่าแต่ละสินทรัพย์นะครับ ที่มันเป็นรูปแบบกราฟเนี่ย เวลาที่มันขึ้นในชุดแรกเนี่ย มันจะพุ่งกระฉูดขึ้นมาเนี่ย ให้แบบเหมือนล่อเมานะ เข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะย่างสดนะ ด้วยการแบบ sideway อาจจะ sideway ออกข้างหรือ sideway down นะครับ อาจจะทำเป็นพวกคลื่นสองประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันจะกินระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างยาวนาน ซึ่งก็ขึ้นกับ pattern และรูปแบบแต่ละเหรียญนะว่าเออมัน sideway ออกข้างเนี่ยเป็น pattern รูปแบบไหน บางทีเนี่ย ขึ้นมาตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยๆซึมลงซึมลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ใกล้ๆฐานเดิมนะครับ หรือว่า retest ลงไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มันขึ้นมาในรอบเล็กนะครับ บางทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เพื่อนๆที่ไปไล่ราคาในโซนบนเนี่ยขาดทุนกันได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ส่วนใครเป็นสายขุดนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มัน never die อยู่แล้วนะครับ ก็ขุดรอกันต่อไปนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวสักวันมันจะต้องขึ้นนะ ขุดด้วยความหวัง โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางครับ ทั้งตัว iPitch Studio แล้วก็ตัว Everyday Trade แล้วก็ตัว พี ที Computer นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว